ครับ สวัสดีครับ วันนี้ เช่นเคยครับ พระองค์นี้อาจจะแปลกตาหลายท่าน แต่ เป็นพระที่เป็นพระแท้ครับ แล้วทีนี้ การตัดมันก็มีเว้าตรงนี้นิดนึง มันก็แลไม่สวย มันก็ผิดรูปผิดทรง ซึ่งจะต่างกันกับอย่างนี้ที่จะได้รูปทรงสวยกว่า อ่า อย่างนี้ครับ อย่างนี้ ก็จะผิดรูปผิดทรงกัน แล้วทีนี้ทำไม ผมถึงปิดองค์นี้มา ที่ผมปิดองค์นี้มาก็เพราะว่าเอามาไว้เป็น เป็นครูครับ แล้วก็เอาไว้ดูตัวตัด เอ๊ะ ทำไมมันตัดไปอย่างนี้ แล้วจะมีอีกชุดหนึ่งนะครับ ที่ตัดเบี้ยวๆนิดนึง ชุดนั้นเจออยู่ประมาณ สามสี่ เหรียญแล้ว แต่ว่าไม่ ตอนนั้นไม่คิดว่า อ่า จะเก็บไว้เป็นครูมาก ว่าเราจะเก็บพระสวยๆ เห็น พอไม่เห็น พอเห็นสวยๆแล้วก็คือไม่อยากเก็บครับ แล้วทีนี้ผมก็เลยเออมีความคิดว่าเราควรที่จะเก็บ ครูไว้บ้าง อย่างพระปลอม พระ เลียนแบบ แต่ตัวเนี้ยผมเอามาดูตัวตัด ตัวตัดจะเป็น เป็นฟันเฟืองเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ ตัวตัด คือเอา เอามาไว้ดู มาไว้ดูเป็นครู แต่ก็ยังไม่ได้เทียบอีกหลายๆเหรียญ ว่าตรงกับตัวตัดตัวใด บางส่วนจะตรงตัด ตรง ตรงกับตัวตัดตัวไหนอะไรเงี้ย ยังไม่ได้เทียบ แต่พระองค์เนี้ยเป็นพระที่ค่อนข้างจะสวยนะครับ สวยเลย สภาพนี้ก็หายากเหมือนกัน แต่ทีนี้ ใครก็ติตรงนี้ แต่ผมที่ตัดสินใจเช่า เช่ามาเนี่ย เพราะว่าอยากได้มาเป็นครูจริงๆ ส่วนตัวแล้วผมมีครูอยู่หลายองค์นะครับ ครูผม เดี๋ยวผมจะแพนให้ดู เนี่ยครับ ครูของผมเลย เนี่ยเป็นครูของผมเลย แต่ผมจะไม่ซูมให้ดูนะครับว่าปลอมอย่างไร แท้อย่างไร เก๊ตรงไหน อันนี้ขออนุญาตไม่ซูมนะครับ เดี๋ยวจะพากันหลงทาง เพราะว่า มีบางส่วนที่ ผมเห็นนะครับที่บางบางส่วนที่เขาซื้อขายกัน เขาก็ซื้อขายกันแบบ ที่เป็นตัวเสริมเอามาขายกัน เป็นตัวปลอมเอามาขายกัน บางเจ้าก็เอามาประมูล พอประมูลไอ้คนที่ได้ไป เขาก็เงียบหาย ผมก็ผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคนคนที่ประมูลคนที่ ได้ราคาใส่ราคาได้ เขาไปรู้ว่ามันเป็นตัวปลอมตัวตัวเลียนแบบ หรือว่าเขาขัดสนเรื่องเงินผมก็ไม่รู้นะครับ แล้วทีนี้ก็ก็ก็เดาใจของคนที่ประมูลไปอ่ะไม่ถูก ผมเห็นอยู่ในกลุ่มเห็นประกาศตามหากัน แต่ผมเห็นตั้งแต่ ที่เขาลงประมูลแล้วผมรู้ว่าองค์เนี้ยมัน มันเป็นของเลียนแบบ ไม่ใช่ของแท้ แต่ทีนี้ ก็โดย นิสัยของอ่าพ่อค้าพ่อขายก็ก็ขายกันอย่างเดียว ไม่ได้ ไม่ได้ประกันคุณภาพที่ที่แท้จริง ประกันแท้จริงอยู่ครับแต่เขาไม่ได้ประกันคุณภาพที่แท้จริง อย่างอย่างของผมอะผมผมยอมรับว่าตัวผมอะ ถ้าออกจากมือผมอะผมประกันคุณภาพที่แท้จริงก็คือมันต้องแท้ครับ สวยไม่สวยว่ากันอยู่ที่สภาพแต่ยังไงต้องแท้ พระแท้ ใครก็อยากได้ไปบูชา พระที่ไม่แท้ พระเลียนแบบมันไม่มีประสบการณ์มันไม่มีพุทธคุณเพราะว่ามันไม่ได้ผ่านพิธีการการปลุกเสก แล้วทีนี้ คนเช่าไปอ่ะ เราไปแขวนไปคล้องคอเงี้ย มันก็ไม่เกิดพุทธคุณขึ้นมาเพราะว่าพระไม่ได้ผ่านการพิธีปลุกเสก แล้วทีนี้ <coughs> อย่างเก็บไปอ่ะมันก็เป็นสมบัติกับลูกหลาน แล้วทีนี้ลูกหลานก็เป็นภาระเป็นภาระหนักเลยนะครับ พอเขาเดือดร้อนมา เขาอยากจะเอาพระองค์เนี้ยไปขายเนี่ย เขาก็ ต้องพบกับคำว่าพระไม่แท้ เขาจะรู้ตอนที่เขาจะเดือดร้อน แต่ถ้าเขาเดือดร้อน ถ้าพระแท้ ก็เป็นเบสิกทั่วไปครับขายได้ขาดทุนบ้างนิดหน่อยแต่มันก็ได้เป็นเงินขึ้นมา ดีกว่าไม่แท้แล้ว ไม่ได้ตังค์ขึ้นมาครับ อย่างพูดพูดของเรื่องของสยามเนี่ย คือผมเก็บไว้เยอะผมก็ไม่กลัวเรื่องภาระของลูกหลาน ผมเก็บไว้ให้เขา เขาก็ต้องปล่อยต่อออกได้ อย่างต่อไปผมก็ต้องบอก เรื่องการซื้อขายราคาอะไรต่อ กับลูกหลาน ต่อไปมันก็ก็ผมก็ต้องบอก ต่อไปภายภาคหน้าพระชุดนี้หายากหาไม่มี เขาก็จะได้รู้ว่าเออมีราคาเท่านั้นเท่านี้ ปล่อยออกต่อได้ยามเขาเดือดร้อน จริงๆแล้วพระสยาม ผมกล้าพูดได้เลยว่า พระอื่นอ่ะ ยังมีขายกันเกิดแต่พระสยามอ่ะไม่ค่อยได้ลง แต่ถ้าลงมา อย่างสมมุติว่ามีคนลง ลงขายอย่างเงี้ย ถ้าผมไปเจอ ขอให้สวยอย่างเดียวผมก็บุกตลอด จนหลายๆคนก็พูดแล้วว่า อย่างอย่างหลายๆคนนะครับที่เขาพูดว่าโอ้โหไม่ทันผมสักทีคือพระสวยอ่ะ เราซื้อพระสวยอ่ะคนที่เขา เขาเป็นมือขายอ่ะเขาก็จะรู้ว่าเราเนี่ยซื้อ ผมเขาก็จะเอาหามาส่งเราพอพระสวยๆเขาก็จะหามาส่งเรา เราก็ได้เปรียบที่ว่า มีโอกาสได้ซื้อพระก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ อย่างคน มาขายมาส่งผมก็หลายหลายคนนะครับที่ที่เขามาส่งผม เมื่อวานก็เจอที่ เจอที่นัด พระอ่า เขาก็ไม่ได้ให้ผม เขามีพระอยู่องค์หนึ่งเขาก็ไม่ได้ให้ผมเขาบอกเขาจะไปส่งให้ลูกค้าเขาบอกไม่เป็นไรผมก็บอกว่าไม่เป็นไรแล้วผมแล้วผมจะขอดูเขาก็ไม่ค่อยให้ดู ผมก็ไม่เป็นไรเอาไปส่งลูกค้าถ้ามีลูกค้าเอาไปส่งเลยเพราะว่าสยามผมเยอะอยู่แล้วผมไม่กลัว แต่ถ้าไม่มีมันก็อยากได้แต่ผมขอพูดเลยเลยว่า ถ้าท่านน่ะ ท่านสมาชิก หรือผู้รับชมรับฟังเนี่ยอยากได้พระสวยๆ อยากได้พระแท้ ท่านตัดสินใจซื้อพระหนึ่งองค์เนี่ย ท่านเอาให้สวยให้กริบไปเลย แล้ว มันเป็นต่อถ้าเราเล่นพระสวย อย่างพระสวยยังไงมันก็เป็นต่อ มองยังไงมันก็ซึ้งตาครับ เหมือนอย่าง กระไหลทองอย่างเงี้ย วันนี้ไปงานกฐินที่วัดป่ามาไฟ คนจับคนเค้นหลายองค์หลายหลายคนนะครับ บรรดา ลูกศิษย์ที่เขามีความต้องการ ผมก็บอกว่าองค์เนี้ยผมจะไว้ประกวด ลูกค้าหลายท่านก็ ลูกค้าเก่าๆก็ ทักมาขอ อ่าเช่าองค์นี้ผมว่าไม่ได้เช่าไม่ไม่ได้ปล่อยให้เช่าบูชา เพราะอยากเก็บไว้เพราะสวยเพราะผมมีอีกคู่ อีกอ่ากระไหลเงินแล้วก็ทองแดงผมเยอะอยู่แล้วถ้าจะส่งประกวด อ่ากระไหลเงินอีกองค์หนึ่งกระไหลทององค์หนึ่งองค์เนี้ย ไว้ส่งประกวด รอบหน้า ปีสองปี วันนี้ก็ไม่มีอะไรครับวันนี้แค่ มาให้ชม ว่ารอยตัดแบบนี้เป็นยังไงทำไมถึง ผิดรูปไปอะไรเงี้ย มาดูตัวตัดรอยฟันเฟืองนะครับ รอยฟันเฟืองตัวเนี้ยผมซื้อมาดูตัวนี้จริงๆครับ ทีนี้อันนี้ผมก็เก็บไว้เป็นครูแล้วก็วันนี้ พอดีเจอกับลูกศิษย์ของวัดป่ามาไฟนั่นแหละเขาก็ เขาก็ไปซื้อของเก๊มาองค์หนึ่งเขาซื้อมานานแล้วผมก็เลยผมก็เลยขอเขา ขอมาไว้เป็นครูเขาบอกได้พี่ไม่มีปัญหา เขาซื้อของเก๊มาแขวนเนี่ยจน พระอาจารย์เจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันเนี่ยพระครูภาวนาธรรมธารีเนี่ย ให้เขาไปองค์หนึ่งเลยกระไหลทองก็คือเห็นเด็กไปเช่าพระปลอมมาท่านก็เมตตาสงสารก็เลยให้ พระสยามให้องค์หนึ่ง ให้ไปแขวนเขาก็แขวนติดคออยู่นั่นแหละ คือด้วยความที่รักศิษย์รักรักอาจารย์ความเป็นศิษย์รักอาจารย์มา แล้วพอพระอาจารย์ให้อย่างเงี้ยมันก็มีความชื่นใจครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณมากนะครับที่รับชมรับฟัง เหรียญนี้เช่ามาเพื่อการศึกษาครับก็เลยเอามาลงให้ ท่าน ผู้ชมผู้ฟังได้ รับชมรับฟังรับดู สำหรับวันนี้ก็ ผิดพลาดประการใด คำพูดคำจาไม่สุภาพขอ อภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ